คำต่อไปก็เสร็จแล้วเหรอคะคำว่าอะไรคะคำต่อไป
คำว่ากอไก่กับนอหนู something
กออีนอ กิน ไหมกินก็คือ
ใช่
eat นะคะ eat กินพี่เสร็จแล้ว คราวนี้โอ้โหหน้านี้เสร็จแล้วเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้นะคะ มีคำว่า ตออี
หวานรู้อะไรไหม
ว่า
วันนั้นพี่จะ quit school for one day.
โอ้เหรอคะ
ไม่จะเป็น school holiday after อันนั้น so พี่จะไป on the last day of school. พี่จะไป
อ๋อ ตอนพี่ไปโรงเรียนวันสุดท้ายแล้วพี่ก็จะบินกลับไทยแลนด์
ไม่ พี่จะไม่ไป last day เพราะว่าพี่ต้องไปไทยแลนด์
อ๋อ last day พี่จะไม่ไป เพราะว่าพี่จะต้องไปไทยแลนด์วัน last day พี่ก็จะ skip school วันหนึ่งเหรอคะ
ค่ะ